ผู้หญิงแต่งตัวแรงๆ แต่งหน้าจัดๆมาทำงาน คิดว่าผิดไหมคะ
ไม่ผิดนะคะ สมัยนี้เขาแบบเปิดกว้างมากๆแล้ว
ทุกคนเขาก็อยากสวยเพื่อตัวเองทั้งนั้นเหมือนกันค่ะ ชื่ออันค่ะ
จริงค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
เป็นไกด์ค่ะมัคคุเทศก์ค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ให้คะแนนตัวเองในการทำงานหนึ่งถึงสิบค่ะ
ให้สิบเต็มแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมากค่ะ
เจ็ดแล้วกันค่ะ
ทำไมถึงให้เจ็ดคะ
รู้สึกว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้แบบว่าไม่ค่อยคลิกกับตัวเองเท่าไหร่
ในทุกเช้าวันจันทร์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่อยากไปทำงาน
มันเป็นเรื่องที่มันต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะจำใจต้องไปทำจริงๆ
ผู้หญิงแต่งตัวแรงๆ แต่งหน้าจัดๆมาทำงาน คิดว่าผิดไหมคะ
ไม่ผิดนะคะ สมัยนี้เขาแบบเปิดกว้างมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
สมัยก่อนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแรงเนาะแต่สมัยนี้เขาก็เปิดกว้างมากขึ้น ทุกคนเขาก็อยากสวยเพื่อตัวเองทั้งนั้นเหมือนกันค่ะ
คนรุ่นใหม่ไม่ทนงานจริงไหมคะ
คิดว่าไม่จำเป็นต้องทนมากกว่าก็เลยอาจจะมองว่าไม่ทนงานแต่ว่าแล้วทนทำไมอะไรเงี้ย
คนรุ่นใหม่เขาอาจจะคิดว่าถ้างานนี้ไม่ดีก็อาจจะไปหางานใหม่ได้ มีโอกาสงานอื่นที่อาจจะดีกว่านี้
ระหว่างแฟนกับงานอะไรหายากกว่ากันคะ
แฟนค่ะ
แฟนอยู่แล้วค่ะ แฟน แต่ตอนนี้มีแฟนแล้วค่ะ
อุ๊ยโสดนะคะ
สุดท้ายขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
เก่งมากๆ
เก่งอยู่แล้วค่ะ